หลังจาก คาดแล้วแล้วมาพักจะเข้า เดี๋ยวต่อไปเราจะไปพาไปขุดไล่น้ำออกนะครับ เมื่อกี้ไถนา <laughs> คาดเรียบร้อยแล้ว เมื่อยครับโอ้เหงื่อแตกซ่าๆหมดละ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป <coughs> ไปถึงเวลาไล่น้ำออกครับ จอบมาจอบมา ทีนี้ โอ้ อากาศมื้อนี้ค่อนข้างจะร้อนจักหน่อยครับ บ่แน่มื้อแลงอาจฝนอาจจะตกมา เมื่อยขนาด ขาดหน้าผู้เดียว ขาดตะกา ขาดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ไป ต่อไปก็สิขุด ไอ้ ขุดน้ำออกจักหน่อย เขาก็จะมาจอบตัวไหนมา
มินิ มินิบอกจกมาให้แม่หน่อยเร็ว
เราจอบมาให้พ่อหน่อยเร็ว สวัสดี FC นะครับ ทางไหนเนาะ ฮ้อนเลย โอ้ กำลัง ขุดครับ เอาน้ำออกก่อน ขาดได้แล้วมันก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำให้น้ำ โอ้ อะไรนะ มันคืออะไร มันคือปูเหรอ ไหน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  เอามาดูหน่อยเร็ว สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มือนี้ตกกาครับเพิ่นให้ภรรยาใส่แรงงานภรรยาอีกแล้ว <laughs> ไปเลยเจ้าของขาดหน้าเมื่อยแล้ว เหงื่อแตกสะสะมันคืออะไร ไหน โอ้จะได้ปูเหรอ ไหนไหนดูหน่อย โอ้ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย มีปูโอ้มีปูด้วยครับ โอเค โอ้ยไม่ต้องเศร้า เมื่อเพิ่งขาดแล้ว ขาดแล้วต่อไปเขาก็เอาน้ำออกนะครับนี่ให้เป็น เอาน้ำออกก่อน ตกกาได้ปะเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับแวะมา แวะมายามมาให้กำลังใจครับมื้อนี้ตกกาครับ ปูนะ ผมขึ้นคาดแล้วครับเนี่ยคาดแล้ว คาดเสร็จแล้วหน้าแปลงที่เขาติดตกกาครับ โอ้บรรยากาศกะมื้อนี้ก็อากาศดีครับพี่น้องครับ อยู่หน้ากกตาลตอนนี้อากาศดีดี พอท่านได้ไปหาเบิ่งหมอลำดอกมื้อนี้ อาจจะเป็นมืออีกสองมือครับ มือสองมือนี่ครับสิพามวนอีกตัวนี้ตกกาไว้ก่อน ฝนฟึ่ง เดือนในมือสองมือนี่แหละครับบ่ตก เลยต่อมา ทักทายครับฮัลโหลฮัลโหลคุณ ออปโป้นะครับออปโป้นะครับ สวัสดีครับที่แวะมายามกันครับ เขาจะเป่งน้ำออกก่อนแล้วก็จะเป็นตกกานะครับ ปล่อยน้ำออกจากหน้า มื่อนี้ ผู้ภรรยา บรรยุทธ์ป่ะ โอ้เจ้าคือ คนทางไหนเนี่ยคือยังคุ้มหน้าคุ้มตาดีแท้ <laughs> ย่านดำเพิ่นว่า
อืมใส่ยันใส่ดำ
<laughs> ย่านดำเพิ่นว่า โอเค เดี๋ยวเฮากลับไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาครับเขาที่เฮาสิเตรียมตกกานะครับ อากาศ เย็นๆลมซอยๆปล่อยน้ำออกก่อนครับตอนนี้ ปล่อยน้ำออก เดี๋ยวให้ไปเบิ่งเขาที่เฮาแช่น้ำมื้อนั้นครับ มื้อนั้นผมมาเขาไว้แล้วก็เอาไปหมักไว้คืนนึง แล้วก็ มื้อนี้เรียบร้อยแล้วเอาขึ้นมาแล้ว นี่ครับ เพิ่งคานแล้วครับรถไถครับ ไถเดินตามครับพี่น้องนักแน่จะหน่อย อุปกรณ์โบราณจะหน่อยฮะ นี่ครับเขาที่เฮา มาไว้เมื่อนั้น เดี๋ยวดูมาไปเปิดเพิ่งครับ นี่ครับเตรียมแล้ว นี่ครับ มันจะงอกแน่จะหน่อยแล้วครับนี่ เริ่มงอกแล้วครับพี่น้อง ถ้าเฮาวานมื้อนี้ก็พอดี เตรียมการเรียบร้อย3 4 2ครับ ลูกไส้กับสิกวน หนาจะหน่อย เขามักเล่นกีตม อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ ฝุ่น ทั้งทงทั้งทาทั้งหน้า ขอบคุณ FC ด้วยกันนะครับที่แวะเข้ามายามนะครับ โอ้ มันครึมๆมากแล้วครับพี่น้อง คือฝนจะตกเนี่ยครับ โอ้อากาศ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันหนึงครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ บักเมาครับ บักข้าวเมาเอิ้นข้าวเมาครับเอิ้นบักเมาก็เอิ้นบักข้าวเมาก็เอิ้นครับนี่ รสชาติจะส้มๆจังหน่อยครับ กินกับปลาแดกบองเลยเว้ยพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเมาครับ ข้าวเมา ออกรสชาติหวานหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยว ต้องกินกับปลาแดกบองครับนกดกแห้งครับ ดกครับ นี่ ดกขนาดพี่น้อง นี่ บักเมาบักเมา ข้าวเมา เอาอีกหน่อยครับเพราะมันซึน ก่อนจะไปไล่น้ำออกจากหน้า แซ่บดีครับ ลาสมพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะได้กัน ติดตามเบิ่งผลงานตลอดว่าเป็นอย่างไรเป็นได ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามายามกันครับขอบคุณครับ